สถานการณ์ไข้เลือดออกสำหรับปีนี้สาธารณสุขมีการเตรียมตัวยังไง ให้กับประชาชนบ้างคะคุณหมอ
คือตอนนี้นี่สถานการณ์การระบาดเนี่ยอยู่ในขั้นค่อนข้างจะวิกฤตนะครับ คน ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้น รายเฉลี่ยแล้วประมาณวันละร้อยรายจากรายงานที่เราได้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 รับ เราได้เตรียมการไว้อย่างนี้อันที่หนึ่งสำหรับคนป่วยเนี่ยเราได้มีเครือข่ายแพทย์ระหว่างโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัด และก็โรงพยาบาลมหาราชเพื่อจะส่งต่อผู้ป่วยอาการที่หนัก มาในในระดับต่างๆเพราะฉะนั้นก็เรื่องรักษาพยาบาลจะมีทีมแพทย์ที่ให้คำปรึกษาแม้จะป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนก็สามารถปรึกษาให้คำปรึกษาการรักษาได้เพราะฉะนั้นเรื่องการรักษาเนี่ยได้เตรียมประเด็นไว้โรงพยาบาลนครพิงค์เองได้เตรียม เตียงพิเศษสำหรับผู้ป่วยไข้เลือดออกซึ่งจะมากขึ้นในช่วงนี้เพราะไข้เลือดออกในช่วงที่จะมากน่าจะเป็นเดือนนี้กับเดือนหน้านะครับอีกสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือน อันที่สองเรื่องการป้องกันเนี่ยตอนนี้นี่พยายามรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย ป้องกันไม่ให้ยุงกัดอาจจะใช้ยาทายากันยุงนะครับนอกจากคนป่วยแล้วคนที่ไม่ป่วยก็ต้องป้องกันไม่ให้ยุงกัดจะเป็นอีกทางหนึ่ง การพ่น สารเคมีกำจัดยุงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยุงที่ทำให้เกิดโรคมักจะเป็นยุงที่อยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นสารเคมีกระป๋องก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งซึ่งเรานำมาใช้ในการในการควบคุมไข้เลือดออกแต่ที่สุดแล้วที่สำคัญที่สุดคือทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงถ้าเราเราพ่นยุงทุกวันแล้วเราไม่ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก็มียุงใหม่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น อยากจะขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยดูแลบ้านตัวเองดูแลภายในบ้านตัวเอง ว่ามีอะไรเป็นแหล่งที่ยุงไปไข่ได้แล้วก็จัดการทำลายหรือจัดการป้องกันซะ เติมไซอาเบตหรือจะปล่อยปลาก็แล้วแต่ขอให้ทำให้เสร็จ ทุกๆอาทิตย์ทุกเจ็ดวันมันก็จะช่วยกันป้องกันได้
ค่ะสำหรับสามอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีผู้ป่วยไข้เลือดออกมากที่สุด เป็นที่อำเภอไหนคะ
เรา เราเอาคุยเป็นอัตราดีกว่าเพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยเท่ากันนะครับ
ค่ะ
ประชากรแต่ละที่ไม่เท่ากันที่สูงที่สุดตอนนี้ถ้าทางเหนือนะครับก็คงเป็นทางแม่อายนะครับรองลงมาก็คงเป็น หางดง รองลงมาอีกทีก็แม่ริมนะครับ แล้วก็แม่แตงนะครับก็สี่อันดับนี้ก็เป็นอำเภอที่มีคนป่วยเยอะนะครับก็เป็นเรากำลังเร่งดำเนินการให้ ยอดผู้ป่วยลดลงให้ได้เน้นเรื่องการควบคุมป้องกันโรคนะครับ